ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับโครงการ AREN X นะครับนี่ AREN X นะครับ ก็เป็นโครงการมินิมอลของ Areeya อีกโครงการหนึ่งนะครับ โทนจะสีขาวจะดูภายนอกก่อนนะครับ ว่าภายนอกของโครงการจะไม่มีเสาไฟฟ้าเนาะ โครงการนี้จะเอาเสาไฟฟ้าลงดิน เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกันครับ อันนี้ก็จะจอดได้ประมาณ สาม คันนะครับ แล้วก็จะมีสวนจัดเป็นแบบมินิมอล เหมือนมีแบบทรงเป็นแบบ ต้นไม้เล็กๆน้อยๆให้ดูแบบขาวๆสวยๆ มีติดตั้งบริเวณนี้เป็น home charger ไว้ให้นะครับเอาบริเวณนู้นตรงตู้ข้างหน้านะครับ ด้านด้านหน้าจะมี กล่องจดหมาย แล้วก็เป็นกล่องพัสดุข้างหลัง
ครับสำหรับโซนแรกที่เราเข้ามานะครับจะเป็น living area เนาะก็เป็นห้องจริงๆเขาก็จะให้เป็นห้องว่างๆนะครับแต่ว่าทางโครงการเขาแต่งมาให้ดูนะครับก็ใช้สีขาวเป็นหลักนะครับ ครับสำหรับห้องถัดมานะครับจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ living area ก็คือเป็นห้อง dining area นะครับแล้วก็จะมีส่วนของ pantry แล้วก็ ห้องครัวอยู่นะครับบริเวณนี้เราขึ้นไปดูพื้นที่ชั้นสองกันบ้างนะครับขึ้นมาก็จะเจอเป็น โถงว่างๆตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถ take view นะครับด้านนอกของตัว บ้านได้นะครับถ้าบ้านไหนเลือกเป็นสระว่ายน้ำก็จะเห็นสระว่ายน้ำข้างนอกนะครับ ส่วนห้องนี้นะครับเป็น Master Bedroom นะครับก็จัดไว้ได้อย่างใหญ่เลยนะครับก็คือเอ่อตัวเพดานนะครับจะสูง สาม เมตรนะครับมีส่วนของ Walk-in Closet นะครับแล้วก็มีห้องน้ำขนาดใหญ่อยู่ในห้องเลยสามารถวางอ่างไว้อาบน้ำได้แบบนี้ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นห้องที่สมกับเป็น Master Bedroom เนาะก็ใหญ่โตพอสมควรนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องนึงนะครับเราก็จะเห็นส่วนของห้องจริงๆเราจัดเป็นห้องอเนกประสงค์หรือว่าห้องนอนที่สองก็ได้นะครับแต่ห้องนี้เนี่ยก็จะสามารถมองเห็นนะครับส่วนที่เป็น อ่า living area ที่เขาทำการ อ่าเป็น ผนังสูงก็จะเห็น ห้องข้างล่างได้นะครับสามารถ connect ได้กับทุกส่วนในบ้านเลยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้เนาะนะครับ ก็ถือว่ากว้างนะครับสำหรับห้องนอนที่สองแล้วก็มีห้องน้ำนะครับทุกๆห้องนอนจะมีห้องน้ำของตัวเองนะครับอยู่ด้านในนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการพาชมบ้านนะครับใน มินิมอลซีรีส์ของ Areeya นะครับที่เราเรียกโครงการนี้ว่า AREN X นะครับก็มินิมอลมินิใจสมใจทุกคนเลยนะครับราคานะครับจะสตาร์ทอยู่ที่ สิบหก ล้านบาทขึ้นไปนะครับก็จะแบ่งเป็นสอง type นะครับมี type ที่เป็น courtyard นะครับก็คือตรงกลางบ้านเนี่ยจะไม่มีสระว่ายน้ำเนาะอีกส่วนอีกแบบนึงก็จะเป็น ส่วนของสระว่ายน้ำอย่างที่เราเห็นในในคลิปเลยนะครับ อันนี้ส่วนใหญ่ก็จะอยู่บ้านหลังมุมครับ ส่วนถ้าเป็น courtyard ที่เป็นต้นไม้จะอยู่หลังกลางนะครับ เพดานนะครับสูง สาม เมตรเนาะทั้งข้างล่างแล้วก็ข้างบนนะครับ ทาสีขาวเป็นหลัก พื้นที่ใช้สอย สองร้อยห้าสิบเอ็ด ตารางเมตร มีพื้นที่โดยรอบที่มีจัดสวนไว้ให้อย่างที่เราเห็นเลยนะครับ เป็นต้นไม้เล็กๆน้อยๆสวยๆนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับโครงการ Minimal Series ของ Areeya นะครับ AREN X นั่นเองนะครับ ใครสนใจก็เข้ามาชมได้สวยมากๆ รับรองถูกใจสำหรับใครที่กำลังมองหาอยากได้บ้านที่ค่อนข้างเป็น Exclusive Private นะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ AREN X ครับผม